ซื้อ Samsung มาใหม่นะครับ กดปิดเครื่องกดยากต้องใช้ สอง นิ้วในการปิด กดทีไรขึ้นคำสั่งเสียง Gemini นะครับ แก้ไขยังไงโดยใช้นิ้วเดียวในการปิด ที่ สอง ที่เราจะทำนะก็คือ การโคลนนิ่งแอปทำยังไง สิ่งที่สามนะครับที่เราจะทำในวันนี้ก็คือเลื่อนลงมานะครับ เป็นการปรับแต่งเมนูลัดด้านบนพวกนี้นะ ก็อย่างแรกนะครับมาดูวิธีการตั้งค่าปุ่มเปิดปิดเครื่อง เนื่องจากมือถือ Samsung รุ่นใหม่ๆ ในการจะปิดเครื่องแต่ละครั้งต้องใช้ สอง นิ้วในการปิด ถ้าเรากดปุ่ม power แช่นะครับ มันจะขึ้นคำสั่งเสียง Gemini นะครับ เป็นคำสั่งเสียงที่ใช้ระบบ เอ ไอ มาครับ มาดูวิธีการตั้งค่าแบบง่ายๆนะ เผื่อเพื่อนๆนะครับ ต้องการใช้มือถือแบบง่ายๆนะครับ อยากปิดต้องได้ปิด เข้าไปที่การตั้งค่ารูปฟันเฟือง พิมพ์ที่ช่องค้นหานะครับ เป็นรูปแว่นขยายนะครับปึ๊บนี่นะครับ กดเข้าไปเลย พิมพ์คำว่าปุ่มนะปอปลาสระอุไม้เอกมอม้านะครับ พิมพ์ไปเลยนะนี่ครับ ไปอย่างช้าๆนะตรงนี้นะปอปลาสระอุไม้เอกมอม้า เมื่อเราพิมพ์ค้นหาเสร็จ ให้เราค้นหาคำว่าปุ่มด้านข้างนะ นี่ครับอยู่บนสุดเลยนะครับนี่ครับ ปุ่มด้านข้างกดเข้าไปได้เลยปึ๊บนี่ครับ พอถึงหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกคำว่านะ กดค้างไว้นะครับ บรรทัดที่สอง กดเข้าไปได้เลยครับหนึ่ง สอง สาม ปึ๊บนี่ครับ โดยปกติมาจากโรงงานนะครับ มันจะติ๊กอยู่ด้านบนนะ ให้เรามาติ๊กครับเมนูปิดเครื่องนะ กดเข้าไปได้เลย โอเคครับ หลังจากเราเลือกแล้วนะ เรามาปิดเครื่องดูนะครับ ว่าง่ายขึ้นไหม หนึ่ง สอง สามนะครับ กดแช่ดูนะนี่ครับ ปุ่ม power พอเรากดแช่นะครับ เราก็จะสามารถปิดเครื่องหรือว่ารีบูต ได้ตามปกตินะครับ กลายเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องแบบธรรมดา กรณีที่เราจะใช้คำสั่งเสียง Gemini นะครับ ให้เราไปใช้ที่ตัวแอปจะดีกว่า หรือว่ากดปุ่ม Home แช่นะครับ ตรงนี้นะขอข้ามไปก่อนนะครับ เอาแค่วิธีการปรับตั้งค่าปุ่มเปิดปิดเครื่อง แล้วก็วิธีตั้งค่าที่สองนะครับ วิธีการโคลนนิ่งแอป ตั้งค่าเล่นเฟซสองเฟซไลน์สองไลน์ก่อนอื่นนะครับ ต้องโหลดแอปพวกไลน์พวกเฟซที่เราต้องการจะโคลนนิ่งนะครับ ติดตั้งในเครื่องให้เรียบร้อยซะก่อน มาเริ่มทำกันได้เลย เข้าไปที่การตั้งค่า ให้เรากดค้นหาตรงรูปแว่นขยายนี่ครับ เป็นวิธีลัดง่ายๆนะ พิมพ์หาเลยนะครับ D มันจะขึ้นคำว่า Dual นะครับ แค่พิมพ์ตัว D ก็ขึ้นแล้ว นี่ครับ Dual Messenger กดเข้าไปได้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บนะ พอเรากดเสร็จนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะ จะมีเมนูด้านล่างสุดนะครับคำว่า Dual Messenger นี่ครับ เห็นไหมครับ กดไปเลยนี่ครับ เราจะใช้อะไรนะครับ เราสามารถติ๊กเปิดได้เลยนะ อย่างเช่นนะครับ ติ๊ก Facebook WhatsApp Line Messenger นะครับ นี่ครับ ติ๊กไปได้เลยนะ แค่นี้ก็เพียงพอนะครับสำหรับ การโคลนนิ่งแอปของ Samsung แอปบางแอปอาจจะไม่รองรับ เพื่อนๆที่ต้องการใช้งานการโคลนนิ่งแอปลองทำตามกันได้เลย หลังจากโคลนนิ่งเสร็จนะครับ ก็จะมีเฟซสองเฟซไลน์สองไลน์แยกกันอย่างชัดเจน ให้เพื่อนๆนะครับ เอาบัญชีล็อกอินเข้าไปใหม่เลยนะ แยกกันอย่างชัดเจน ใช้คู่กันอย่างเช่นว่า Facebook หลักนะครับ คู่กับ Messenger หลัก Facebook Cloning คู่กับ Messenger Cloning นะครับ จะเล่นง่ายดูง่าย อย่างที่สามนะครับ มาดูวิธีการตั้งค่าแถบด้านบนนี่ครับ ให้เราเลื่อนจอลงมานะครับ กดตรงนี้นะปุ๊บนี่ครับ สัญลักษณ์จะเป็นรูปดินสอเล็กๆนะครับนี่ปุ๊บพอเรากดมานะครับ ให้เราเลือกหาคำว่าแก้ไข เห็นไหมครับ จะมีคำว่าแก้ไขอยู่กดเข้าไปได้เลย เราต้องการใช้อะไรนะครับ หรือว่าไม่ต้องการใช้อะไรสามารถกดลบออกได้เลยนี่ครับ ลองลบออกดูก่อนนะ อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับปึ๊บลบออกนี่ครับ สแกน คิว อาร์ Code ลบออก โหมดห้ามรบกวนลบออกนะ เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มเข้าไปนะครับ ในการกดเพิ่มง่ายๆครับ แค่แตะครั้งเดียวนะปึ๊บนี่ครับ ขึ้นไปด้านบนแล้วเห็นไหมครับนี่ ต่อมาครับลองดูอีกอันนึงอ่ะลองรีโมทกันบ้างนะครับปึ๊บนี่ครับ หลังจากที่เราพอใจแล้วครับ กดเสร็จสิ้นด้านขวาบนสุดปึ๊บนี่ครับ เครื่องจะบันทึกสิ่งที่เราต้องการนะครับ ไว้แถบด้านบนเราเลื่อนลงมานะ สามารถใช้งานได้เลย นี่ครับ โอเคนะครับ พร้อมใช้งานสำหรับการปรับเปลี่ยนเมนูด้านบน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ สอนวิธีการตั้งค่าง่ายๆเผื่อเพื่อนๆซื้อมือถือนะครับ A สิบเจ็ด ห้า จี หรือว่ารุ่นใกล้เคียงมาใหม่ ลองทำตามกันได้เลยขอบคุณครับ